สวัสดีครับมาพบมาบอกกับช่องหน่อยคนหาอยู่หากินนะพี่น้องมาหอดบ้านเป็นเรียบร้อยครับพี่น้องเก็บดอกกระเจียว งามมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับดอกกระเจียวที่เขาได้มาเมื่อนี้ครับ เดี๋ยวเปิด กล้อง หลังเบิ้งพี่น้อง ครับเก็บมาสองจานงามๆพี่น้อง ติดตะปามาตะปาเลยพี่น้องงาม ดอกกระเจียวบรานทุ่ง สวย สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับมาพบมาพ้อกับช่องหน่อยคนหาอยู่หากินครับอยู่กลางป่า พงไผ่อีกแล้วพี่น้องอยู่กลางป่านี่ครับมาเก็บหยังดอกกระเจียวพี่น้องนะครับ แต่ก็บ่ทันได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ หาก่อนเดี๋ยวสิถ่ายยันมันเหี่ยวเดี๋ยวพี่น้องก็สิว่า ถ่ายเหี่ยวให้เบิ่ง น้องได้อยู่เด้อพี่น้องนี่ครับ ดอกหนึ่ง สองสี่ห้าหกหกดอก กับลูกนำลูกสาวความมากับลูกสาวสองคนสามคนกับหลานพี่น้อง หลานเพิ่นก็ไปหาพวกเพิ่นนึงไตผมก็ได้ หาดอกกับพี่น้อง ไปไปดูไปชมกันว่าสิได้อีกบ่พี่น้องไปหาไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ หาหมอเพก ไปอยู่ หายางประมาณนี้พี่น้อง กล้องก็สิสั้นๆนะพี่น้อง มีไม้กันสั่นเนาะพี่น้องเนาะ สั้นเนี่ย ถ่ายบรรยากาศ ช่วงเช้าๆพี่น้องครับ เช้าๆเขาแม่นดอกมันสามสี่โมงแล้วบุพี่น้องไปเบิ่งนาฬิกาครับ เขาแล้วครับแป้ง โอ้นั้นนี่ก็มาเลยพี่น้อง ตอนนี้ไทยก็บ่ได้เบิ่งหอยเวลาพี่น้องเลย อ้าวว่า เจอก็ออก สาวเอามีด เอามีดน้ำพอ เห็นว่าสั่น ไฟใหม่พี่น้องบ่ใครปรุงไปไปพาไปเบิ่งหม่องลูกสาวเพิ่นเห็นอยู่ไส ย่างริบๆริบๆเห็นบ่บ่ได้นี่ มามาถือเทเลทลามีดลมใส่มีด มีดแหลมคือแนวอื่นเจ้าถือโง่ขึ้นหาอยู่ของ กับลูกสาวก็ได้หลายดอกพี่น้อง
เก็บผู้เดียว
ดอกกระเจียว ให้พี่น้องหาไปต่อ ได้พอก็สิท้ายพี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับไปหากิน วิธีอีสานจังซี่ละพี่น้องวิธีของคนอีสานหาอยู่หากิน ฟ้าฝนสิมาเนี่ยเฮาก็หาเก็บดอกกระเจียวยามก่อนสิลงหน้าเนาะพี่น้องเนาะ มีหลายผู้หลายคนมันก็เตรียมลงให้ลงหน้าแล้วพี่น้องไทย ไถหน้า บ้านเขาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ผมบ่ได้เฮ็ดหน้าพี่น้องครับบ่มีหน้าเฮ็ดคือเพิ่น ไปพี่น้องไป สิมาเขาโคกหาอยู่หากินนี่แหละพี่น้อง เอาบ่มีหน้าครับ เด้อพ่อของคนที่ไทยเบิ่งพี่น้องขันย่างหลายก็สิ พี่น้องก็สิไล่หูไล่ตาเนาะพี่น้องเนาะ ย่างไปย่างมาพอแล้วพี่น้องครับนี่ครับดอกกระเจียวครับ หักไหมพี่น้องเห็นบ่นี่ ดอกกระเจียวจนอีกนี่ดอกแก่กับดอกกำลังบาน ดอกบานกำลังดอกจุ่มกำลังขึ้นไปพี่น้อง เดี๋ยวออกกันเนาะพี่น้องเนาะ มีตากล้องเลยกลกันแป๊บนึง ดอกกระเจียวพี่น้อง สองดอกเมื่อกี้ เก็บดอกได้สองดอก รวมกันเป็นเจ็ดดอกแล้ว เจ็ดแปดดอกแล้วพี่น้อง สาวได้แปดดอกเส้นเอามาอ่างพอ พี่น้อง ตาซื้อแล้วมึง ร้านนี้อีกแล้ว เกิดสิละ เดี๋ยวเบิ้งหุ่นเขาเอา โอ้ใส่มีด
มีบาดมือมึงเออ
โอ้บาทกระบาทแล้ว
มีกูคมเลยดิ อ้าวมีด้วย
เรียบร้อยเรียบร้อย
กูลูก
ไปกูเบิ้งมึงป้าไหมมันไฟไหม้ยังไงเลยบ่เกิดมันเกิดอยู่แถวนี้ไปเกี่ยว ในกูย่างจนเมียเหรอ ไปโอ้ไฟไหม้ตัวนี้วะ พูนหมองเข้าไปใส่ไก่ป่าพุ่นสิบ่ออกอยู่พุ่นไก่ดอกไก่เกี่ยว ว่าเขาไปเบิ่ง ไปไป ไงปลาไงป้า พี่น้องเบิ่ง ไปพอกันยิบป้าไหมพี่น้อง พออีกแล้วครับสาวพออีกแล้วคือเก่งกับพรถวะ
สิบดอกครบ
โอ้เขาได้สิบดอกแล้วพี่น้องไอเขาได้มามามิดมา ดอกกระเจียว ไป
เขาโวตแหลกบ่
มาปลาไหมแล้วพี่น้อง โอ้ยปลานี่มีแต่มีบุพี่น้อง ไปไม่ซักลากอยู่ นี่เห็นดอกกระเจียวเพราะต้นอยู่พี่น้อง หาน้ำปลาพริก เอามันออก ไล่หูไล่ตาหน่อยเด้อพี่น้องนี่นี่นี่กำไร พี่น้องดอกเจียวครับ
อืม
มีด อืม อ๋อ ถือมีดสุเลยสุเลยอันตราย เห็นบอลแล้วดอกก็ยังดีพี่น้อง ว่าได้ หาน้ำมันนี่เลยนี่ห้างหารถ ปลาพริก ใส่ แป๊บหนึ่งพี่น้อง ไล่หูไล่ตาพาปลาหน่อยกัน มาพอของดีแล้วพี่น้องนี่ครับ เห็ดครับเห็ดเห็ดครับเห็ดกระด้างออก พี่น้องเคยเห็นมันนี่ ปาดเห็ดกระด้างกันเอา กระด้างเมื่อสุกกันพี่น้อง ถือดีๆ ปาดเห็ดกระด้างกัน กินได้เลยนี่พี่น้องแก่ เมื่อแช่น้ำเนาะพี่น้องเนาะ กระด้าง แก่ก่อนพี่น้องเอ้ยมือเสียน้ำซุป ของกินของกิน โอ้ยมาพอแก่ก่อนพี่น้อง จะพอเหี่ยวมือ อันใดๆเขาก็สิมือเสียน้ำปวกกินมันเหลือพี่น้อง เป็นจนออกจนชิไหว เสียน้ำมันอ่อนๆซุปได้อยู่นี่พี่น้อง ก็จะพอของดีเล่นบ่แม่นพี่น้องเอ้ยแก่แล้ว ปวกกิน วิธีอีสานพี่น้องหาอยู่หากินแบบนี้แหละ กินฟักมีดใช่เนาะเห็น มันมึงถอดเนาะบ่เนาะ
อันเด
กินฟักมันฟักมัน หางสิละพี่น้องครับ รอต้นหัวเพก บ่มีพี่น้องย่างมาสักพักนึงแล้วกล้องผมสิปิดปิดเปิดเปิดเป็นบางช่วงเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายเป็นบางช่วงบางตอนให้พี่น้องเบิ่ง ดีถ่าย ก็ยัน น้องไล่หูไล่ตาพี่น้องกล้องมันสิสั่น เป็นป่ามันเขาเจ้าพี่น้องสิมืดๆแน่หน่อยพี่น้องมัน บ่มีแดด เอาไปพี่น้องพอมอง สีนั่นไทยเบิ่งทีนึง พอเห็นอีกแล้วพี่น้องไป ไปไปอยู่ตรงใดพี่น้องนี่ครับดอกกระเจียวครับ ดอกกระเจียวเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว ถึงเอารถ
นี่อีกดอกสองดอก
พี่พี่น้องโอ้
ลูกสาวเห็นอีกแล้ว
สาวฟอยครับดอกกระเจียว ต้องมาแป้งทีละพี่น้อง
เห็นอีกแล้ว
ไปดิน เห็นก็เอา โอ้มองเดียวเขา หาหกดอกแล้วครับเป็นกายเป็นตากล้องแล้วผมพี่น้องเอ้ย
อีกสองแล้ว ที่ผ่าดอกแล้ว
ก็ออกอยู่ธรรมชาติจริงๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ยดอกกำลังขึ้นพี่น้องเห็นบ่พี่น้อง ดอกเจียววะพี่น้องรู้อยู่พี่น้อง อย่ามือผมบังกล้อง แป๊บนึงพี่น้องผมเอามีดกัน มีดจิ้มหมดกันโอ้กล้องหลุด โอ้พี่น้อง ครับโอ้ สวยงามแท้ สวยงาม ดอกกุหลาบพี่น้อง กำลัง งามพี่น้องจุ่มๆ ไปพี่น้องหาต่อกันเด้อพี่น้องเด้อมันสิไล่หูไล่ตาเพราะว่าผมบ่มีไม้กันสั่นก็สิไล่หูไล่ตาหน่อยพี่น้องหาก่อน หมุนหางอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย ปลาครับ เสาคือส่งอากาศดีพี่น้องบัดนี้ สวยมาฮ้อนเด้อพี่น้องเอ้ย อันเมื่อบ่แนวใดคือบ่บอกไปทางใด ติดรถไป มากับหลานครับหลานชายผู้หนึ่งกับลูกสาว ไหลเมื่อบ่ เป็นเดี๋ยววะ บ่กันเฮา เอา เดี๋ยวหาปล่อยกันทีท้ายเบิ้งพี่น้อง แป๊บนึง พี่น้องครับโอ้ดอกกระเจียวกันเลย
เขา
พอเตื้องกัน
เขา
สี่หาดอกพี่น้อง เอาหูไปร้อยไปป้าอีกแล้ว อย่าได้พูดแล้วไปพี่น้องไปพอกันอยึบป้ามาอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เกี่ยวได้ดอกนึงพี่น้องไง หลายป้าเลยพี่น้อง โอ้เกี่ยวกันเลย เดี๋ยวปรับกล้องล้างให้เบิ้งพี่น้องป้ากันเลย ดอกกระเจียว แต่ดอกเดียวพี่น้องเอ้ยเขามาป้านี่ก็เลย ป้าใหม่มันอยากหก มองบ่หกกับไฟใหม่กัน ก็เกิดอีกเนาะพี่น้อง จะยึดเนี่ย กำไร อย่าได้ละยิน เห็นนะดอกกระเจียว ดอกกระเจียว ดอกเดียวนี่บ่ ดอกนี้ก็ จนสิแก่พี่น้องฝนมันมาละ น้องเอ้ยดอกกระเจียวขึ้น ขอบใหญ่ป้ามานี่ป้าเดียวก็ เห็นดอกเดียว ใส่อันนั้นก็บ่มี ใส่หกขวด ผู้ใดคนใดครับ สาวได้หลายอยู่พี่น้อง พ่อได้กินแล้วล่ะ พ่อได้กินแล้ว พูดไปแล้วบ่ อะ พูดไปสิ
เขาว่าไปหาดอกกระเจียว
พี่น้อง
เดี๋ยวชิม
เขียวสุอุ่มในกลางปลา โอ้ยเห็นสั้นเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ มีไม้กันสั้น เออถือ ให้พี่น้องไป ไปย่างออกไปหารถ แอบปะไม้ตัว เกี่ยวพี่น้องหมุนเข้าไปบางเดียวเนาะหกเนาะ อ๋อลายหูลายตาขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้หกหก หกพี่น้อง กสิมุน โอ้ดอกนี้มันแก่แล้วพี่น้อง ดอกนี้มันแก่แล้วบ่พาพี่พาน้องได้หูลายตา พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง คนบ่เห็นมันก็แก่เนาะพี่น้องเนาะ เอาเขียดหยังมันอยู่ กิ่มกันพี่น้อง ไป ได้ที่เป็นเรียบร้อยพี่น้อง ที่เรียบร้อย สวยๆงามๆดอกกระเจียวพี่น้อง ไปพี่น้องไป ออกจากป่า แป๊บหนึ่งพี่น้อง กล่องกัน พี่น้องหัว เห็นว่ามาทางนี้เนาะ แปงเลงแปงเลงแปงเลง ไปหาไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะครับพอ พอเขาเรียกไปแล้วพี่น้อง โอ้ ไว้สำนีก็นะพี่น้องเนาะเดี๋ยว พอดึง แย่งพาพี่น้องเบิ่งอีกทีนึงเนาะพี่น้องเนาะ รถพี่น้อง ก็ได้กินนี่แหละพี่น้องว้ายเหยียบชนยังไม่ดี
บ่เห็น
โอ้ โอ้รถ ออกไปหารถ เราไปเกี่ยวกับพ่อได้เก็บได้กินอยู่พี่น้อง ผมก็ไปได้เอาอ่างพี่น้องอ่างน้องดอกมันได้หน่อย ของลูกสาวได้อยู่สิบ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดดอกว่าซั่นเจ็ดแปดดอก เห็นปลาได้ปลาเดียวพี่น้องดอกกระเจียวได้ปลาที่ไทยให้เบิ่งอ่ะ ก็ได้เก็บกินอยู่เด้อพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็มีอย่างไรเอามา ครับดอกกระเจียว เอาคลิปนี้ก็มีอย่างไรมาเก็บดอกกระเจียวเนาะพี่น้อง ก็ได้พ่ออยู่พ่อกินอยู่พี่น้องไปสิเดินทางกลับบ้านแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นี่เด้อพี่น้องเด้อฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนพอคลิปใหม่ๆนะพี่น้องเนาะ คลิปช่องหน่อยคนหาอยู่หากินไปแล้วครับสวัสดีครับพี่น้องบ๊ายบาย